วันนี้สิพาเบิ่งเฮือก่อน เฮือเอาขึ้นมาจากน้ำใหม่ๆ มาทาสีให้มันงามแบบนั้น นี่คือเรือนะคะ ถ้ามียามน้ำแก่งเนาะ เขาเจ้าลงไปใส่มองใส่เบ็ด ใส่มองใหญ่นะ มอง 10 เซน เรือใหญ่ อันนี้ใส่เครื่องเฮือหางเขาเลย เรือหางยาวดิ เรือหาง เรือไปใส่มองใส่เบ็ด แดงเป่งๆ นี่ทาสี เอาขึ้นจากน้ำมาทาสี โอ้ ได้การหั้นนะ เฮือหาปลาไง ยามมันใส่มองใส่เบ็ด น้ำแก่งมา ปีนี้ยังมีน้ำแก่งอยู่ปีนี้ นี่ แดงจึ่งขึ่งเรือ ก๋วยเตี๋ยวเรือ ทาสีแดงจึ่งขึ่งก็สิถ่าย ผู้เขาเจ้าเอานี่ เฮ็ดกระสังปลาเนาะ ใส่มองใส่เบ็ด ใส่ตะลุม ใส่อันตะล่อม เพิ่นก็เอาเฮือลงไปยาม เห็นเฮือก็ถ่าย เพราะเราชอบถ่าย เห็นอะไรแปลกๆ เราก็ถ่าย บรรยากาศ ที่จริงเนี่ย มีแต่หม่องอันที่เขาเจ้ามีน้ำเลยเด้ ทางแถวทางเฮานี่บ่ค่อยมี เพราะว่าน้ำมันแห้ง บ่มีทะเลนะ มีแต่หนองกับคลอง กับห้วยกับหอง ถ่ายให้ชมพอแค่นี้ก่อนนะคะท่านผู้ชม โชคดีจงเป็นของท่านนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวยๆ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ ค่ะ สุขภาพดีด้วยค่ะ ให้หนีไกลจากโควิดค่ะ ขอให้แข็งแรง สุขภาพแข็งแรงทุกคน ปราศจากโรคภัย อยู่ดีกินดี อยู่ดีกินแซ่บ อยู่แจบกินนัว โชคดีทุกคนค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า